เอาละครับผมอยู่กับผมนะครับ L0ba ไม่บ้านได้ไงนะครับวันนี้เราจะมาอยู่กับแบบที่แบบว่าอะไรครับน้อง
วอลเลย์บอลลีเจนครับ
อ่านะฮะหรือว่าฮาคุอะไรสักอย่าง Legend นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อัปเดตที่สองนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็เอ่อแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าตัวที่มือใหม่ควรหาคือริซูเมะนะครับเอ้ยชื่ออะไรริซูเมะหรือริซูเมะอะไรอะไรไม่เมะวะน้อง
อาซูมาเนะครับอาซูมาเนะ
อ่าอาซูเมะนะฮะส่วนสำหรับสายตั้งรับเนี่ยตัวอะไรครับน้องพูดสิ
เป็นโคซุเมะครับโคซุเมะ
อ่าโคซูเมะ
ตัวรับลีเจนดารี่
อ่าระดับ legendary ทั้งคู่นะครับผมสำหรับ godly นะครับตัวอะไรควรหาครับน้อง
ก็อตลี่นี่ผมแนะนำเป็นโออิคาวะกับโบคุโตะครับ
อ่าคาวากับโบคุโตะนะโอเคซึ่งพอเราเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยละกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ใต้ description ละกันนะครับอ่ะเราเข้าไปอยู่ในเกมกันเลยไปเราเข้าเลยน้อง สำหรับใครที่กำลังมองหา ร้านกด game pass rate หก ผมขอแนะนำร้าน PRIMAX SHOP ร้านรับบริการเติม game pass rate หก ไม่ว่าจะเป็น map Blue Lock Rival Blox Fruits King Legacy หรือไม่ว่าจะเป็น Jutsu Infinity และ map ที่ผมเล่นอยู่ ก็ยังมีรับกดนะครับสำหรับใครที่สนใจ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับขอบพระคุณมากๆครับ เอ้า
โอ้เข้าทีมเดียวกันอีกเดี๋ยวผมย้าย
โอเค อ่า พอเราเริ่มเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวมันอยู่สองคนมันอัดได้ป่ะเนี่ยลืม
อ่ะ
มันเล่นมันเล่นให้ได้ป่ะเนี่ยเอ้ยมันอยู่สองคนอะ
เล่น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 
โอเค เราจะมีฝ่ายเสิร์ฟกับฝ่ายตั้งรับนะ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
กดการเล่นวอลเลย์บอลครับก็เหมือนวอลเลย์บอลจริงแหละครับผม อ่านี่ผม bug นะ อ่ะ เรากดคลิกซ้ายนะครับ
เราเซิร์ฟเลยเซิร์ฟ
เราเซิร์ฟให้กดให้โดนหลอดม่วงนะ อ่าปุ๊บ กระโดดครับ ตีไป ประมาณนี้ เราสามารถกดเซตให้เพื่อนได้โดยการกด Q นะ อ้าวผมทำออก <laughs> โอเค เอาใหม่เลยครับ
โอ้
ไอ ตัว คลิกซ้ายนี่คืออะไรน้องพี่ไม่ค่อยได้เล่นวอลเลย์บอลว่ะ
ตบโดดตบ
อ่า อ่าแต่แบบตบธรรมดานะคลิกซ้ายธรรมดานะ อ่า
กดคิวเป็นการรับนะครับ
เออเออนะครับ ใช่ครับ กด Q กด Q คือการเซตบอลให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็กด control จะเป็นการพุ่งไปรับแบบรวดเร็วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะโดดหรือเปล่า อ่า ได้ครับผมได้ ปุ๊บ อะไรอย่างงี้นะฮะ กดก็อ่า ถ้าเราสมมติเราจะตีแรงๆเนี่ย เรากดกระโดด กดกด
โอ้
กด
อันนี้สอนเล่นจริงปะเนี่ย
โอเค กดกระโดดนะฮะ อ่า แล้วก็กด ถ้าเราจะบอกอะไรก็กระโดดแล้วกด อ่า Q นะฮะ เออ ง่ายๆ ปึ๊บ อ่า แนะนำให้โดนหลอดสีม่วงแล้วกัน อืม นะฮะ อันนี้ผมตัวบล็อกนะ ผมก็จะบล็อกนะครับ อ่า เอาบล็อก เอาบล็อกอะไรของกูเนี่ยครับเนี่ย พอดีผมเพิ่งเล่นเหมือนกันนะ คือน้องผมมันเล่นบ่อยแล้ว แน่นอนผมสอนแล้วกันนะครับ อ่า มันจะมีเทคนิคการตีอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะน้องตีไง
อันนี้ลูกเสิร์ฟครับ
อ่าลูกเสิร์ฟ
อันนี้เป็นสูตรพิเศษครับ
อ่าสูตรรูเตียวนะครับอ่าสูตรพิเศษ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมสอนลูกสูตรธรรมดาก็ได้ นี่
อ่ะ
พอมาใช่ไหมครับ
อ่ะฮะ
ให้ยืนอยู่เฉยๆแล้วก็กด power ให้ถึงสีม่วงนะครับ แล้วก็
ครับผม
กระโดดแล้วก็กด W แล้วก็ตีนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันไม่ติดตามนั้น
ครับผมนี่ครับผมก็ไม่ติดเหมือนกันครับ <laughs> ลั่นตัวเองมาเอาใหม่ครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่ดูดูครับนี่ แล้วก็หันไปทิศทางที่คุณอยากตบแล้วก็เสิร์ฟไปได้เลยครับ
ใช่ครับอ่า
เรื่อง
ฟึบเซตขึ้นมาผมก็จะตีอ่าโดนพื้นไปนะครับตัวผมมันจะค่อนข้างตีเบานะก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นตัวสายบล็อกนะส่วนน้องก็จะเป็นตัวสายตีนะครับซึ่งมันจะโคตรจะแรงเลยนะครับอ่าแล้วยังไงต่อครับวิ่งกระโดดมาตีอย่างนี้เหรอครับเอา <laughs> เอาเอาใหม่นะฮะ
อยู่เฉยๆได้อยู่เฉยๆได้ครับท่าน
เอาเอาอยู่เฉยๆเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เราสามารถหันหน้าจอไปทางทิศทางอื่นได้ด้วย
น้องน้องน้องผมยังโสดนะครับมาจีบได้นะครับ
ทำให้ศัตรูมึนงง
<laughs> หยอกหยอกหยอก
จีบได้ครับจีบได้
โอเคโอเคเฮ้ยซันฟาสมาครับผมทุกคน
หันมา
นี่คือแอดมินจากไทยล็อกใช่ป่ะเออ
ใช่ครับใช่คนนี้ตัวโหดเลยโอ้โหเหยียบเส้นด้วยไม่น่าอวยอะ
เอา <laughs> เอาใหม่นะครับ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
อันนี้อะไรกดปึ๊บครับผมก็เดี๋ยวเอาใหม่นะเรา <laughs> คือผมผมเสิร์ฟไม่เป็นอ่ะเออผมไปใส่บล็อกอ่ะ
แฟนที่ผมมาได้ปะ
นะคือผมกับสันปันเล่นในเนี้ยเล่นตัวบล็อกทั้งคู่อ่ะไปกระสุนวงจักรเออ
โหลห้องนี้มีคนเล่นวอลเลย์ไหมโหล
นี่ครับก็อัดคลิปเลยโอเคผมบล็อกได้ครับสามารถ
พี่เล่นไรอ่ะ
ลูกหลอกอันนี้ L0ba ลูกหลอก
<laughs> เอาใหม่ครับเอาใหม่เฮ้ยอ่าสนุกนะครับบอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากเดี๋ยวผมเดี๋ยวเราผมมาอีกคนนึงโอ้โหแรงมากไม่ทันไม่ทันเมื่อเมื่อสุดยอดเกมลับ <laughs> โอเคลูกหลอกลูกหลอกฮัลโหลลูกหลอก อะไรวะผมตีไม่โดนเลย สันปาดมาครับสันปาดมาเบาๆผมก็ ผมเสิร์ฟได้แล้วผมก็ยัดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้นี่ตีสวนไอ้ตีสวน
เออนี่ตีส่วนนะ ตีส่วนได้นะครับซึ่งเวลาตีเนี่ยเราสามารถเอียงเนี่ยตีเอียงตีเอียงเนี่ย ตีเอียงได้นะฮะบล็อกเอียงได้เหมือนกัน อันนี้บอล เท้าซันปาร์ตเข้าหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อะไรเนี่ยฮัลโหลตัวผมเป็นอะไรเนี่ย ทำไมกดผมกด control ไม่ทันอ่ะคืออะไรอ่ะฮัลโหล <laughs> ยิ่งตัวตีแรงครับมันจะยิ่งโกงนะบอกเลย ยิ่งสุดเนี่ยยิ่งตัวตัวตัวตีแรงบอกเลยโคตรขี้โกงเลยอ่ะ อ๋อโหลผมเสิร์ฟให้เขาทำไมเนี่ย oh no เออระวังผมนะครับเสิร์ฟให้คนอื่นนะ เออ ก็คลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ
L0ba
สอนการเล่นก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะครับอย่าลืมร้าน PRIMAX SHOP นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บายบาย
คลิปเกมทีหรือว่า
สิบนาที